เพื่อนเพื่อนรู้จักต้นขลู่หรือไม่ พืชสมุนไพรพื้นบ้านที่ไม่ธรรมดา ต้นขลู่เป็นไม้พุ่มขนาดกลางมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว พบได้ทั่วไปตามริมทางหรือที่ลุ่มริมฝั่งแม่น้ำ ใบมีขนนุ่มสีเงินดอกสีม่วงอ่อนดูสวยแปลกตา แต่ความโดดเด่นของต้นขลู่ไม่ได้มีแค่รูปลักษณ์นะคะ เพราะขลู่คือสมุนไพรช่วยขับปัสสาวะ ลดความดันโลหิตและลดอาการบวมน้ำได้เป็นอย่างดี นิยมนำใบมาตากแห้งชงเป็นชาดื่ม หรือใช้เป็นส่วนผสมในยาสมุนไพรต่างๆ นอกจากนั้นยอดและใบอ่อนยังนำมารับประทานเป็นผักจิ้มกับลาบน้ำพริกที่อร่อยรสชาติดีมีคุณค่าทางโภชนาการสูง ต้นขลู่เป็นพืชที่มีสรรพคุณหลากหลายมากกว่าที่กล่าวมาอีก หากมีความสนใจ เราสามารถสืบค้นเพิ่มเติมได้จากแหล่งข้อมูลทั่วไป หากคุณมองหาพืชที่ทั้งสวยทั้งมีประโยชน์ลองปลูกขลู่ไว้ริมรั้วดูสิคะได้ทั้งยาได้ทั้งความร่มรื่นแน่นอน